ถือว่าเล่นใหญ่นะครับเมื่อกระทรวงแรงงานของกัมพูชาก็ขอให้ผู้บริโภคแล้วก็แบรนด์ต่างประเทศเนี่ยหยุดใช้สินค้าและบริการจากประเทศไทย โดยอ้างบอกว่าแรงงานกัมพูชาในไทยเนี่ยถูกคุกคามโดนทำร้ายนะครับสวัสดีครับทุกคนผมอิมพศครับวันนี้วันพุธที่ สามสิบ กรกฎาคม สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างไทยและกัมพูชาตอนนี้ก็ถูกยกระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งละหลังจากที่คุณเฮงสัวเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานแล้วก็การฝึกอาชีพของกัมพูชาข้อออกแถลงการนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเรียกร้องไปยังบริษัทข้ามชาติแล้วก็ผู้บริโภคทั่วโลกเลยนะอยากให้แบนสินค้าแล้วก็บริการจากประเทศไทย เหตุผลคือเขาบอกว่า แรงงานกัมพูชาที่ทำงานอยู่ในไทยเนี่ยถูกข่มขู่คุกคามแล้วก็ไม่มีความปลอดภัยนะครับโดยล่าสุดก็มีการเปิดเผยตัวเลขโดยบอกว่ามีผู้ที่เดินทางกลับมาแล้วกว่าประมาณ สองแสนแปดหมื่น คนจากประเทศไทยก็คือกลับไปที่กัมพูชานะฮะและบ้านกัมพูชาเขาก็เตรียมที่จะหาตำแหน่งงานแล้วก็โครงการฝึกอาชีพเพื่อรองรับแรงงานเหล่านี้ด้วยพร้อมกับประกาศเชิญชวนนะครับให้พลเมืองกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเดินทางกลับเร็วที่สุดครับโดยอ้างบอกว่าสถานการณ์คุกคามก็ยังคงรุนแรงแล้วก็เสี่ยงต่อความปลอดภัยซึ่งทางกัมพูชาก็บอกว่าไทยเนี่ยก็มีการละเมิดสิทธิของแรงงาน ในแถลงการณ์ในบอกงี้ครับบอกว่าการกระทำต่อแรงงานกัมพูชาเนี่ยเป็นผลจากความเกลียดชังทางเชื้อชาติซึ่งกระทำโดยกลุ่มคนไทยหัวรุนแรง นอกจากนี้ก็มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอทำร้ายร่างกายแรงงานในโลกออนไลน์ด้วยนะครับและฝั่งกัมพูชาก็ทวงถามเรื่องพันธกรณีของไทยในฐานะที่เป็นสมาชิกขององค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือว่า ไอ แอล โอ นะแล้วก็ องค์การเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานหรือว่า ไอ โอ เอ็ม ที่ควรจะรับประกันเรื่องความปลอดภัยและก็ศักดิ์ศรีของแรงงานข้ามชาตินะครับ ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่การเมืองบริเวณชายแดนเท่านั้นนะครับแต่ว่าเริ่มขยายเป็นแรงกดดันทางเศรษฐกิจแล้วก็สิทธิมนุษยชนที่เรียกร้องให้แบรนด์แล้วก็ผู้ซื้อทั่วโลกกลับมาทบทวนเรื่องการร่วมธุรกิจกับประเทศไทยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณนะครับบอกว่าไทยเองเนี่ยจะต้องมีการสื่อสาร ไปยังต่างประเทศให้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเพราะทางฝั่งของกัมพูชารุกหนักเหลือเกิน และหลายๆข่าวเองก็ถือว่าเป็น fake news ก็เราก็คงจะเห็นกันอยู่แล้วนะครับงั้นเราก็มีหน้าที่ในการที่ช่วยกันประชาสัมพันธ์ว่าอันไหนเป็นข้อเท็จจริงอันไหนที่เขาเป็น fake news นะครับ ต่างชาติจะได้เข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับ